ฟักทองสังขยาเนียนๆเด้งๆค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ได้วัตถุดิบมาจากตลาดค่ะ วัตถุดิบก็คือโครงเป็ดเนื้อเป็ดนะคะแล้วก็ไข่ไก่ไข่ไก่สดที่ซื้อมาจากมาดามขายไก่ข้างๆร้านยายไหมนั่นแหละค่ะโครงเป็ดนี้มีตูดเป็ดด้วยนะคะของชอบยายไหมเลยค่ะวันนี้จะมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะเป็นแบบแห้งแล้วก็เป็นแบบน้ำค่ะเนื้ออกเป็ดมีสองชิ้นนะคะชิ้นหนึ่งจะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกชิ้นนี้จะทำเป็ดย่างค่ะ ไทย ซีอิ๊วขาว ผงพะโล้ เกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็หมักในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ โครงเป็ดใหญ่มากใส่ชิ้นเดียวพอนะคะ ชิ้นเดียวก็เต็มหม้อเลยค่ะ ก็เนื้อเป็ด อกเป็ดที่หมักครบเวลาแล้วนะคะจากนั้นนำไปย่างในเตาอบเลยค่ะ อันนี้เนื้อเป็ดตุ๋นนะคะเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ อกเป็ดย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดบะหมี่เหลืองนะคะ อันนี้เป็นข้าวหน้าเป็ดค่ะ ก็เป็นบะหมี่เหลืองเป็ดย่างค่ะ ใส่น้ำส้มลงไป ได้ฟักทองลูกนึงมาจากตลาดค่ะลูกนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ ประมาณนี้ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ส่วนผสมของฟักทองสังขยาก็มีไข่ไก่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลแดงก็ได้นะคะเกลือนิดหน่อยค่ะวันนี้จะใส่ผงใบเตยด้วยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะและที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำกะทิค่ะ สุกแล้วค่ะมาตัดดูนะคะ เห็นเอ็ม ฟักทองสังขยาเนียนๆเด้งๆค่ะ พี่น้องคะอาหารวันนี้น่าทานมากๆเลยนะคะไม่รู้จะทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนหรือว่าจะทานข้าวหน้าเป็ดก่อนนะคะน่าอร่อยไปหมดเลยค่ะอาหารคาวอาหารหวานพร้อมแล้วนะคะเชิญทุกท่านมารับประทานด้วยกันค่ะ มารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ นี่หลายอย่างเลย พี่หลากับไอ้บุญถึงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ สองพ่อลูกชอบซดน้ำของยายไหมเป็น บะหมี่แห้งค่ะ บะหมี่แห้งเป็ดย่าง เอามาลูกซดกันนะ นี่บุญถึง ถึงชอบมากค่ะ นี่จะใส่พริกลงไปอีกนะคะ อ๋อนี่มีข้าวด้วยป้าป้าดูดิสิทู ข้าวหน้าเป็ด
อร่อยมากๆครับ
ลงไปอีกนะคะ พริกนี้แม่วิไลตำมาให้ยายไหมนะคะพี่น้องคะตั้งแต่ ยายไหมอยู่เมืองไทยค่ะต้องทานให้หมดนะคะ นานมากเลยนะคะที่ไม่ได้ทาน บะหมี่แห้งแบบนี้ค่ะส่วนมากที่เมืองไทยจะสั่งแต่แบบเป็นน้ำนะคะ แบบแห้งเป็น นี่จะลองทานแบบแห้ง น่าอร่อยเหมือนกัน เส้นขึ้นไรแต่ อืม เส้นนุ่ม ดูกัน น้ำซอสราดเป็ดนะคะพี่น้องคะน้ำซอสราดเนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็คือน้ำหมักเป็ดที่เหลือนั่นแหละค่ะ น้ำหมักเป็ดที่เหลือนะคะเอาไปต้มแล้วก็เติมซีอิ๊วดำเติมซีอิ๊วขาวนะคะเติมน้ำมันหอย ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยค่ะแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดหน่อยนึงค่ะก็จะได้น้ำราดเป็ดนะคะ
Très très bon.
แตงดองป๊าป๊า
Mm.
ปลาแตงดองที่หนูชอบลูก ครอบครัวนี้ชอบทานแตงดอง ลงป๊าป๊า ใส่น้ำราดเป็ดลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ อยากชิมข้าวหน้าเป็ดด้วยค่ะ นี่แบ่งทานเอานะคะ เราทานไม่หมด นี่ เป็นตาแซ่บเลยนะ นี่ อีกหน่อยนึง พริกน้ำส้มใส่อีกหน่อยนึง อืมเป็ดย่างเนี่ยไหมก็ตอนนี้จ้ะ ลองค่ะ หรือว่าติดใจก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยว หลักเงียบอยู่มันเนี่ย แสดงว่าอร่อยใช่ไหม
Je lui ai dit, mais c'est bon. Elle m'a fait, c'est gras. Je lui ai dit, c'est gras. Elle m'a fait, oui, c'est grave gras.
Ouais.
La plage est pleine, le soleil sur la tête. Le corps on va faire comme ça. Et faut lâcher derrière. Merde. Ça veut pas. Il faut que je lâche là. Merde.
Tiens, beauté.
พี่น้องคะ เมนูที่สามของยายไหมบะหมี่น้ำก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ นึกอยากทานทั้งสามอย่าง ดูถ้วยมันไม่ใช่ถ้วยธรรมดานะคะ พี่น้องคะเป็นกะละมังค่ะยายไหมเป็นคนทานเก่งนะคะ เป็นคนทานเก่งมากเลยค่ะ ภาพนี้คง <laughs> ให้บันเทิงหัวเราะยายไหม ปากกาโลกัน
Ah, j'en ai beaucoup, hein.
ให้ <laughs> บันเทิงหัวเราะชามก๋วยเตี๋ยวยายไหมค่ะ ยายไหมคงผอมกับชาวบ้านชาวเมืองไม่ได้หรอกค่ะ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละค่ะห้าสิบเก้าหกสิบ ว่าจะกะสักห้าสิบห้าคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ดู ทำไมต้องใส่ถ้วยใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ายายไหมใส่ซี่โครงเป็ดด้วยค่ะ เอาซี่โครงเป็ดมามามาแทะด้วยนะคะ อืม อยากสามอย่างกับรับประทานสามอย่างนะคะพี่น้องค่ะทานไปเถอะ นี่ก็อร่อย น้ำซอสอร่อยค่ะ เดี๋ยวอยู่ชิ้นหนึ่ง ทานหมดโอ้ยตายตาย
Mais la team, elle est bien en train de dire que j'ai du sang sur les fesses.
Tu veux quelque chose de dessert, Elise?
J'ai du sang sur les fesses?
อืม
Banane, quelque chose, non?
Oui?
Comme ça ou écraser du citron? Comme ça?
Comme ça, comme ça.
ได้เวลาทานขนมหวานแล้วค่ะ อืม รับประทานคำใหญ่ๆเลยนะคะ
Des bonnets pour les policiers. J'avais mis rien.
หอมใบเตย อืมพี่น้องคะ คือแซ่บแต่ผู้ใดเฮ็ด <laughs> ยายไหมไม่ได้ทำหวานมากนะคะ ก็เลยทานได้แบบง่ายๆสบายใจนะคะ ฟักทองก็มันมัน ฟักทองที่ฝรั่งเศสเปลือกไม่ได้แข็งนะคะ ทานได้
อืม อร่อยไหมครับ
พี่น้องคะมาดูผักผลไม้ที่ฝรั่งเศสช่วงฤดูจะใกล้หน้าหนาวนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างกล้วยหอมลูกโตๆกิโลกรัมละประมาณเจ็ดสิบห้าบาทกล้วยชนิดนี้ก็มีนะคะ
มี
ดูลูกใหญ่ๆนะสับปะรดลูกละประมาณเจ็ดสิบห้าบาท
มี
อ้อยก็มีนะคะ พี่น้องคะมาจากไทยแลนด์ค่ะ เห็นแห้งๆแบบนี้นะคะ กิโลกรัมละไม่เบาเลยฝรั่งก็มีนะคะ
ฝรั่ง
มาจากเมืองไทยค่ะ ขายกิโลกรัมละประมาณ หนึ่งพัน บาทเช่นกันค่ะมะพร้าวทึนทึกลูกละประมาณห้าสิบบาทเขย่าดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีน้ำอยู่ข้างในแสดงว่ามะพร้าวทึนทึกยังไม่เน่าค่ะ กระเจี๊ยบกิโลกรัมละประมาณห้าร้อยกว่าบาทนี้มีมะเฟืองด้วยนะคะ
วัน
มังคุดค่ะพี่น้องคะมังคุดก็มีมาขายนะคะ มาจากไทยค่ะ ขายเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ แต่เอ๊ะทำไมแต่ละตะกร้าดูแหว่งๆแบบนี้คะดูไม่เต็มตะกร้าเกิดผลไม้ในตะกร้าเป็นแบบนี้แสดงว่าลูกค้าหยิบไปค่ะ จากประสบการณ์ที่ยายไหมเคยเจอนะคะบอกว่าเคยเจอค่ะ
ต้อง
แต่ว่าไม่เคยทำนะคะ มังคุดตะกร้านี้ก็เกือบ หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ ช่วงใกล้หน้าหนาวก็จะมีฟักทองมาขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ฟักทองลูกโตๆสีสวยๆแบบนี้ฝรั่งจะนำไปต้มทำซุปไว้ทานในช่วงหน้าหนาวนะคะ
ค่ะ
หรือถ้าใครไม่อยากทำก็สามารถไปซื้อแบบสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ แบบที่คุณปู่คุณย่าเคยทานบ่อยๆนะคะ เห็ดนางฟ้าก็มีนะคะ แต่ว่าวันนี้ดูเหี่ยวไปหน่อยค่ะ มาดูผลไม้อีกร้านหนึ่งนะคะ กล้วยก็มีค่ะพี่น้องค่ะ กล้วยลูกโตๆนะคะกว่าห้างเมื่อกี้อีกนะคะ
ถูก
กิโลกรัมละประมาณ ห้าสิบ บาทค่ะ ลูกทับทิมก็มีค่ะ น้อยหนาก็มีนะคะ ลูกละประมาณ สามสิบเจ็ด บาท ลูกพลับวันนี้ขายถูกค่ะ สี่ลูก เจ็ดสิบห้า บาทเองนะคะ วันนี้มีมันแดงด้วยค่ะ ลดราคาเหลือโลละประมาณ สามสิบเจ็ด บาทนี้ก็มีมะม่วงค่ะ
วัน
สามลูกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ เห็ดนางฟ้าร้านนี้สวยดีค่ะ กิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ